มันใหญ่มากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
มันคือเห็ดอีหยัง เต็มเลย อันนี้เอ็มอยู่ข้างบนแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนสุดนะคะ ยังไม่สุด มีข้างบนสุดกว่าอีก แต่เดินไปไม่ถึงค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนคะ อันนี้เอ็มเก็บดอกไม้ให้แม่นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่ที่ตุรกีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ <laughs> สวัสดีจากบ้านแม่นะคะ ที่ต่างจังหวัดนะคะ วันนี้ฝนไม่ตก อากาศโอเค วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันค่ะ เราจะไปดูว่าวันนี้มีเห็ดหรือเปล่า เพราะว่าทุกคนในหมู่บ้าน <laughs> ก็ไปเก็บเห็ดกันเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเกิดใครเจอเขาก็เก็บมาเลยอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นการเก็บเห็ดครั้งแรกของเอม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเราจะได้เห็ดหรือเปล่านะคะ <laughs> วันนี้เราออกมาแต่เช้านะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันเลือกตั้งของที่ไทยใช่ไหม และวันนี้ที่ตุรกีก็มีเลือกตั้งเหมือนกันค่ะทุกคน <laughs> เลือกตั้งวันเดียวกัน แม่ไม่ได้มาเพราะว่าแม่เขาจะไปเลือกตั้งค่ะ แล้วก็นุชชันเขาก็เลือกตั้งไว้แล้วตั้งแต่เขามาถึงที่อิสตันบูลนะคะ เขาเลือกตั้งที่สนามบินนะทุกคน โอเคนั้นเดี๋ยวเอ็มก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะคะ วันนี้เราไปขึ้นเขากันนะคะ <laughs> เราเดินไปค่ะ ทุกคนอันนี้ดอกแอปเปิล โอ้ยดอกแอปเปิลน่ารักมาก โอ้ อันนี้ก็เป็นแบบข้างทางน่าจะเป็นของบ้านข้างๆเนี่ยค่ะ โอเค ไปค่ะ ก็จะได้ยินเสียงกรุงกริงกรุงกริงกรุงกริง นี่ค่ะทุกคน น้ำนี้มันไหลมาจากภูเขา หรือเป็นน้ำที่ตกค้างจากหิมะหรือเปล่า บาลู ไหลไปนู่น ตอนนี้ก็จะ อุ้ย หนูชัน ขึ้นเขาแล้วนะคะ อุ้ยทุกคนมีดอกไม้เต็มเลยอ่ะ ทุกคนค่ะดอกไม้เยอะมาก มันน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ดอกอะไรอ่ะ นี่ว่าได้ปะ
ตาย
<laughs> ได้ ทุกคนเห็นไหมคะมันแบบ ในกล้องอาจจะไม่เห็นชัด แต่คือว่ามันน่ารักมาก <laughs> ม่วงเหลืองขาวอะไรอย่างเงี้ยสลับกัน ทุกคน อุ้ยมันไปแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะทุกคนเจอเห็ดแล้ว อ่ะ เก็บเลยค่ะ คือก่อนหน้านี้ค่ะ คนที่อยู่ที่เนี่ยเขาก็เก็บไปแล้ว เก็บได้เยอะด้วยนะ แล้วก็แบบดอกใหญ่ด้วยค่ะ <laughs> เจอแต่แบบเห็ดที่แบบกินไม่ได้ค่ะทุกคน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไหนนุจัน
I tell you but you not looking, just me only.
<laughs> แม่หนึ่งดอก อ่ะ <laughs> โอ้โหนุชัน
But you don't do so much.
ทุกคนคะ นี่ อีกหนึ่งดอก อุ้ยมันเหมือนแบบ
Small not touch.
เนี่ย มันใหญ่มากเลยอะ ไปค่ะ ไปกันต่อ อุ้ย ทุกคน เอ็มเจอเห็ดแบบที่เก็บไม่ได้เยอะมากเลยค่ะ นี่ทุกคนนุชาไปเก็บมาได้มา
Mushroom cannot kill you, you understand?
นี่ค่ะทุกคน มันเริ่มออกแล้ว นี่มันเริ่มผุดขึ้นมา เฮ้ย แล้วก็อันนี้ค่ะ แดดเริ่มมาแล้ว โหทุกคน มีน้ำไหล มีลำธารน้อย ทุกคนคะ เจอน้องแล้ว เดี๋ยวเอ็มจะเก็บ อุ้ย นี่
Not that small.
โอ้ย so tiny นี่ทุกคน
No.
โอ้
No.
นี่ค่ะ This one.
สวัสดีครับ แชเมลอน
เจเวรัน โอ้อันนี้ใหญ่ทุกคน อันนี้ใหญ่ค่ะทุกคน
Fighting.
โอ้เห็ดอะไรใหญ่ๆ
Sen
ทุกคนคะเห็ดอะไรช่วยบอกที <laughs> What name นะ
I speak Devil.
Devil.
You can.
เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ ทำไมอ่ะ หรือว่ามันกินได้ คนที่นี่เขาไม่รู้ ฮะ มันคือเห็ดอีหยัง เต็มเลย อันนี้เอ็มอยู่ข้างบนแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนสุดนะคะ ยังไม่สุด มีข้างบนสุดกว่าอีก <laughs> แต่เดินไปไม่ถึงค่ะทุกคนค่ะ นั่นเป็นหมู่บ้านค่ะ แล้วก็มีสระน้ำตรงนู้นที่เราเคยไปตกปลา เดี๋ยวเราก็จะเดินลงนะคะ ข้างล่างเนี่ยแดดออกแต่ข้างบนเนี่ยไม่มีแดด ทุกคนคะ อันนี้เอ็มเก็บดอกไม้ให้แม่นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่ที่ตุรกีนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ค่ะ เอาไปฝากแม่ เอาสีขาวไปด้วย โอ้ทุกคนคะ ระหว่างทางกลับบ้าน เจอแล้วค่ะ โอ้ทุกคนคะนี่ Bitti นะ
Yes. Saçma.
ในบรรทัด นี่ทุกคน อันนี้เห็ดอะไรคะ เนี่ย มันเหมือนเห็ดนางฟ้าเลยปะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้บ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็เก็บดอกไม้ไปฝากแม่นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันแม่ของตุรกีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้แม่ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นเห็ดที่เอ็มเก็บมาได้นะคะ ประมาณ Yarım kilo แล้ว ประมาณครึ่งกิโลค่ะทุกคน นี่ ทุกคนดูเห็ดค่ะ ที่เอ็มเก็บนะคะ กับนุชัน นี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทำเอาไปย่างเนาะ เอาไปย่างเห็ดค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดบนภูเขานะคะ ที่บ้านนุชันนะคะ แล้วก็เป็นการเก็บเห็ดครั้งแรกของเอมนะคะ <laughs> ทุกทีก็จะแบบว่าเห็นแต่แบบปลูกเห็ดนะ เออไม่เคยมาเก็บเห็ด แล้วก็เห็ดบางชนิดอย่างที่ทุกคนรู้อาจจะแบบกินได้หรือว่ากินไม่ได้เอ็มก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเราก็เก็บแต่เห็ดแบบเนี้ยค่ะอ่ะฮะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ วันนี้เอ็มก็พาทุกคนมาเก็บเห็ดแล้วก็เดินบนภูเขานะคะ วันนี้เดินไปประมาณ 7,000 กว่าก้าวค่ะทุกคน <laughs> กี่กิโลก็ไม่รู้ค่ะ เดินวนรอบเขาไปเลยค่ะทุกคนค่ะ โอเค วันนี้เอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปวิดีโอหน้าเอ็มจะทำอะไรที่บ้านแม่นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือเห็ดที่นุชันไปเก็บมาวันนี้ค่ะ มากกว่าที่เอ็มเก็บอีกอะทุกคน ดูดีเห็ดอะไรอะทุกคนใหญ่มาก แล้วก็คือมีเห็ดแบบนี้ด้วยที่แรกเห็ดเดียวกันปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือว่าแบบมีแต่แบบใหญ่ๆนะเลยทุกคนดูเลยเนี่ย เต็มเลยอะทั้งเล็กทั้งใหญ่อะอุ้ยดูดิ เนี่ย ใหญ่มาก ฤดูของการเก็บเห็ดค่ะทุกคน โอ้โห โอเคค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ทุกคนไม่ใช่ทุกคนดิ วันนี้ส่วนมากคนจะไปเก็บเห็ดค่ะ เพราะว่าอากาศดีค่ะ แล้วนุชชันก็แบบไปเดินเล่นกับเพื่อนแล้วก็ได้เห็ดมาค่ะทุกคนค่ะ โอเค เสียดายมากเลยอะไม่ได้เอาแบบโรตีมา <laughs> ไม่งั้นก็จะผัดเห็ด